สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบแปด นะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมนี้เพียงเพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกและเม้นถูกด้วยนะสำหรับตรงนี้บอกกติกาหน่อยละกันนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราแจกไปแล้วมีคนเม้นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คนเม้นไม่ถูกก็ค่อนข้างที่จะเยอะ และเม้นถูกก็ไม่กี่คนนะสำหรับตรงนี้นะการแจกของเรานะทุกคนในคลิปนี้นะใน อี พี ที่ เก้าสิบแปด จะทำการแจก รหัสโค้ดนะทุกคนให้เพื่อนๆเม้นตามนี้ได้เลยนะทุกคนให้เพื่อนๆเม้นตามนี้ได้เลยนะสำหรับ รหัส โค้ดของเราเออเอาอะไรดีอะทุกคนกำลังคิดอยู่นะกำลังคิดอยู่นะสำหรับตรงนี้ให้เพื่อนๆทำการใส่ จุดแปดเจ็ด สามสี่จุดแปดเจ็ดสามสี่นะทุกคนย้ำ จุดแปดเจ็ดสามสี่จุดแปดเจ็ดสามสี่นะทุกคนได้ทั้งตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวภาษาไทยนะทุกคนจุดแปดเจ็ดสามสี่นะเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกสำหรับกติกาการแจกนะสำหรับตรงนี้รอการตอบกลับจากผมหรือถ้าใครคิดว่าตัวเองเม้นเป็นคนแรกแล้วทิ้งเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้นะทุกคนและชื่อไม่เอานามสกุลที่เพื่อนๆทำการสมัครเบอร์ truemoney wallet ไว้เพื่อจะทำการส่งถูกนั่นเองนะทุกคนบุคคล เม้นแต่เบอร์ไว้อะทุกคนบางทีเบอร์ก็ไม่ถูกด้วยซ้ำนะทุกคนบางทีก็ส่งอาจจะยากนั่นเองนะรอการตอบกลับจากผมและการสลักใครที่คิดว่าเม้นเป็นคนแรกนะ ใส่ไว้เลยนะทุกคนสำหรับเบอร์ truemoney wallet และก็ชื่อนั่นเองนะครับรอการตอบกลับจากผมในวันพรุ่งนี้นั่นเองกิจกรรมมีแค่นี้นะใน อี พี ที่ เก้าสิบแปด นั่นเองนะทุกคนรหัสบอกไปแล้วสำหรับเวลาก็ ตัวนี้ไม่มีนั่นเองเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นใครทันใครได้ใน อี พี นี้นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ